เหตุสลดหนองบัวลำภู ปมขัดแย้งหนี้สินยิงดับ3ศพ ตำรวจปิดล้อมป่าอ้อยใหญ่ เร่งไล่ล่าคนร้ายที่ยังหลบหนี เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจและทีมปฏิบัติการพิเศษในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู ยังคงระดมกำลังอย่างต่อเนื่องเพื่อไล่ล่าตัวนายสามารถชายวัย 58 ปี ผู้ก่อเหตุสะเทือนขวัญใช้อาวุธปืนยิงชาวบ้านเสียชีวิตรวม3ศพ ก่อนจะหลบหนีเข้าไปในป่าชุมชนที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ ในเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดหนองบัวลำภูและจังหวัดเลย เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความตื่นตระหนกและเศร้าสลดไปทั่วทั้งพื้นที่ โดยชนวนเหตุของการก่อเหตุมาจากความขัดแย้งเรื่องหนี้สิน และปัญหาส่วนตัวที่สะสมมานาน ตามรายงานระบุว่า นายสามารถก่อเหตุในช่วงเช้า โดยเริ่มจากการใช้อาวุธปืนยิงนายปรีชาพีใหม่ อายุ 54 ปี ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านและเป็นลูกหนี้ของผู้ก่อเหตุ หลังจากนั้นนายสามารถยังได้ยิงนางสาวชินีพีใหม่ อายุ 28 ปี ซึ่งเป็นลูกสาวของนายปรีชาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ สุดท้ายเขาได้ยิงนายถาวรแวดไทยสงฆ์อายุ 66 ปี ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน จนเสียชีวิตอีกหนึ่งราย ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทางอำเภอนากลาง หลังจากได้รับแจ้งเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งกระจายกำลังเพื่อติดตามตัวคนร้าย โดยเบาะแสล่าสุดที่ได้รับคือสัญญาณโทรศัพท์มือถือของผู้ก่อเหตุ ปรากฏครั้งสุดท้ายในพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย และอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภู จากนั้นได้มีชาวบ้านในพื้นที่แจ้งว่า พบเห็นนายสามารถเดินเข้าไปในป่าชุมชนบริเวณบ้านตุ่ม ซึ่งมีพื้นที่ปกคลุมด้วยป่าอ้อยขนาดใหญ่กว่า 800 ไร่ การปฏิบัติการค้นหาในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังทั้งตำรวจชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน และหน่วยงานฝ่ายปกครองรวมกว่า 300 นาย โดยมีการใช้โดรนบินสำรวจพื้นที่ เพื่อจับสัญญาณความร้อนและค้นหาจุดซ่อนตัวของผู้ก่อเหตุ การค้นหาครอบคลุมพื้นที่ป่าที่มีความหนาแน่นสูง เจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าเข้าไปในจุดที่ยานพาหนะเข้าถึงไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความระมัดระวัง เนื่องจากผู้ก่อเหตุมีอาวุธปืนติดตัว ในด้านของความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จัดกำลังดูแลพื้นที่ชุมชนรอบๆป่าอ้อยอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะในโรงเรียนและสถานที่สำคัญ เพื่อลดความวิตกกังวลของชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งขณะนี้เกิดความหวาดระแวงอย่างหนักว่าผู้ก่อเหตุอาจกลับมาก่อเหตุซ้ำ ชนวนเหตุของความรุนแรงครั้งนี้เกิดจากปัญหาหนี้สิน ที่สะสมมาอย่างยาวนานระหว่างนายสามารถกับนายปรีชา โดยจากการสอบปากคำของนางสนิทเสมอบุญ ซึ่งเป็นน้องสาวของนายปรีชา ทราบว่านายสามารถเคยให้เงินกู้ยืมแก่พี่ชายของเธอครั้งละ 200-300 บาท แต่ในบางครั้งนายปรีชาจำเป็นต้องใช้บัตร ATM ของตัวเองเป็นหลักประกันในการกู้ยืมเงิน แต่ช่วงที่รัฐบาลมีการโอนเงินช่วยเหลือผู้พิการจำนวน 10,000 บาทเข้าบัญชีของนายปรีชา นายสามารถได้นำบัตร ATM พร้อมรหัส ไปถอนเงินจำนวนดังกล่าวมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งเป็นเหตุให้นายปรีชาทวงถามเงินคืนและเกิดความขัดแย้งจนถึงขั้นแจ้งความ ในวันเกิดเหตุ นายสามารถได้เดินทางมาหานายปรีชา โดยมีชาวบ้านเห็นว่านายปรีชาพยายามเจรจาของเงินคืน แต่ดูเหมือนว่านายสามารถไม่พอใจ และเกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง ก่อนที่นายสามารถจะชักอาวุธปืนออกมายิงนายปรีชา และลูกสาวจนเสียชีวิตในทันที นอกจากนี้ การสังหารนายถาวรแม่ไทยสงฆ์ซึ่งเป็นชุดชรบ ก็เชื่อว่ามาจากความโกรธแค้นส่วนตัว เนื่องจากในอดีต นายถาวรเคยติดตามเรื่องการขโมยของในหมู่บ้าน และพบของที่ถูกขโมยไปอยู่ภายในบ้านของนายสามารถ เหตุการณ์นี้อาจทำให้นายสามารถไม่พอใจ และเก็บความแค้นไว้จนกลายเป็นเป้าหมายของการก่อเหตุในครั้งนี้ ล่าสุดภรรยาของนายสามารถได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า นายสามารถอาจติดต่อขอมอบตัวในเร็วๆนี้ แต่เขาขอเวลาในการจัดการปัญหาที่ค้างคากับคู่กรณีอีกคนหนึ่งก่อน อย่างไรก็ตาม ตำรวจยังคงไม่ประมาทและเร่งติดตามเพื่อจับกุมตัวนายสามารถโดยเร็วที่สุด เนื่องจากผู้ก่อเหตุยังคงมีอาวุธปืนติดตัวและอาจก่อเหตุซ้ำได้ตลอดเวลา เหตุการณ์ครั้งนี้ได้สร้างความสะเทือนใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ และสะท้อนปัญหาความขัดแย้งส่วนตัว และปัญหาหนี้สินที่อาจบานปลายจนกลายเป็นโศกนาฏกรรมร้ายแรง เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายยังคงเดินหน้าปฏิบัติการค้นหาในพื้นที่ป่าอ้อยอย่างต่อเนื่อง และขอความร่วมมือจากประชาชนในการแจ้งเบาะแส เพื่อให้สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้โดยเร็วที่สุด